นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องท่องเที่ยวธรรม วันนี้พานมัสการและนำชม วัดอรัญญวิเวก และพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ตื้อ อจลธมฺโม บ้านข่า ตำบลบ้านข่า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ซึ่งวัดนี้หลวงปู่ได้มาจำพรรษาบั้นปลายของชีวิต และมรณภาพที่นี่ เชิญรับชมครับ ขณะนี้ผมอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ตื้อ อาคารพิพิธภัณฑ์ทำเป็น2ชั้น ชั้นล่างโล่ง ลมพัดถ่ายเทได้สะดวก ชั้น2เดินขึ้นบันไดไม่สูงมากนักครับ ถึงแล้วชั้น2มีลักษณะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ ตรงกลางประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่ตื้อ อจลธมฺโม บนฐานยกสูง ด้านหลังประดิษฐานรูปหล่อบุรพาจารย์ ด้านซ้ายจัดเก็บเครื่องอัฐบริขารภายในตู้กระจกครับ ประวัติปฏิปทาหลวงปู่ตื้อ อจลธมฺโม นามเดิม ตื้อ นามสกุล ปาลิปัตเป็นบุตรของนายปาและนางปัด ถือกำเนิดตรงกับวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2431 ตอนกลางสมัยรัชกาลที่ 5 ขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 ปีชวด ณ บ้านข่า ตำบลบ้านข่า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมแห่งนี้ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด 7 คน หลวงปู่ตื้อเป็นบุตรลำดับที่ 5 ครอบครัวมีความใกล้ชิดกับวัด สนใจใฝ่ธรรมทางพระพุทธศาสนา วัยหนุ่มก่อนบวชนั้น ในหนังสือธรรมประวัติหลวงปู่จาม มหาปุญญูบันทึกไว้ว่า ยามฝนตกฟ้าร้องต้นฝน ท่านได้ถือดาบไล่ฟันพญานาค ซึ่งลอยข้ามทุ่งนาแต่ไม่ทัน มุดลงรูไปก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่เกรงว่าบ้านเมืองจะล่มจมเหมือนเมืองหนองหานสกลนคร จึงได้พาไปบวช ครั้นพอบวชแล้วถึงรู้บุญคุณของนาคที่ทำให้ตนได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาครับ การอุปสมบทเข้าบวชเป็นภิกษุฝ่ายมหานิกาย พุทธศักราช 2452 ปลายรัชกาลที่ 5 มีพระอุปชาคารอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมเป็นพระอุปชาได้ 19 พรรษา จึงยติเป็นพระภิกษุฝ่ายธรรมยุตเมื่อพุทธศักราช 2471 ที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หลวงปู่จันทร์สิริจันโท เป็นพระอุปชา ซึ่งเป็นพระอุปชารูปเดียวกันกับหลวงปู่แหวน สุจิณโณด้วย การศึกษาธรรม หลวงปู่ตื้อ อจลธมฺโม ได้เริ่มศึกษาคัมภีร์มูลกระจาย โดยมีพระอาจารย์คารเป็นเจ้าสำนัก หลังจากออกพรรษาได้เดินทางไปศึกษาพระธรรมที่วัดโพชัย อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม หลวงปู่ได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่ รวมระยะเวลา 4 ปีก็จบหลักสูตรมูลกระจาย จึงได้รับฉายาว่านักปราชญ์ด้วยความที่ท่านเป็นคนใฝ่เรียนรู้ในสายเลือด เหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งของหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตมีนิมิตเห็นถ้ำพระปัจเจกพระพุทธเจ้าบนยอดเขาสูงที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ท่านจึงพิจารณาว่าจะให้ลูกศิษย์คนไหนไปสำรวจดู หลวงปู่มั่นได้มอบหมายให้หลวงปู่ตื้อพร้อมพระอีก3รูปเดินทางขึ้นยอดเขาซึ่งเต็มไปด้วยความยากลำบาก วันแรกเดินทางไม่ถึงวันที่สองเดินทางต่อถึงยอดเขา ลมแรงมากต้องได้ใช้เชือกมัดตัวเองไว้กับต้นไม้พบเห็นถ้ำแต่ต้องจุดเทียนบนขอนไม้ทำเป็นแพข้ามน้ำไปสำรวจภายในถ้ำ ถ้ำสะอาดดีมากเหมือนมีคนมาทำความสะอาดโปร่งโล่งเย็นสบายด้านหลังถ้ำนั้นมีสวนต้นไม้อุดมสมบูรณ์ หลวงปู่ตื้อได้เจริญสมาธิมีชีปะขาวหนุ่มมาบอกว่าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว พักได้5 วันฉันใบไม้เป็นอาหาร จึงได้กลับลงมารายงานหลวงปู่มั่น โอวาทธรรม เช่น 1. หลวงปู่ทราบล่วงหน้าว่าจะมีใครมาพบแล้วจะนั่งรอจนกว่าเขาจะมาถึง ท่านจะเทศนาสั่งสอน โดยไม่เกรงใจใครจะว่าใครจะโกรธใครจะฟังใครจะเชื่อหรือไม่หลวงปู่ไม่สนใจเพราะไม่ได้เทศเพื่อเอาของถวายจากเขา 2. หลวงปู่จะเทศให้พระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปทีโป พิจารณาลมหายใจเข้าออก เมื่อลมหายใจเข้าแล้วไม่มีลมออกก็อยู่ไม่ได้ เมื่อลมหายใจออกแล้วไม่หายใจเข้าก็ตาย เมื่อตายแล้วไม่สามารถนำอะไรติดตัวไป สมบัติต่างๆที่สะสมไว้ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องทิ้งไป แขนขา เนื้อหนังกระดูกของตัวเราก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ ไม่มีใครสามารถนำติดตัวไปได้ ส่วนต่างๆของร่างกาย จะเอาไปกินก็ไม่ได้ สู้ขาหมูยังไม่ได้ สามารถเอาไปขายได้ เอาไปกินได้ มนุษย์จะสวยแค่ไหน ขายไม่ได้ สู้ไก่ไม่ได้ ร่างมนุษย์นี้ไม่มีประโยชน์อะไร จะไปหลงรัก หลงชังอยู่ทำไม 3. เมื่อหลวงปู่เทศเรื่องอานาปานสติ พิจารณาลมแล้ว พิจารณาความตายแล้ว ต่อด้วยอสุภกรรมฐาน หลวงปู่เตือนผู้เฒ่าผู้แก่ว่า แก่แล้วทำไมไม่เอาพุทโธ เป็นพระมาบวชถ้าไม่เอาพุทโธ ไม่เอาภาวนา แล้วมาบวชทำไม ถ้าไม่เอาภาวนา ก็จะเป็นพระหมา พระแมว พระวัว พระควาย 4. เมื่อร่างกายตายแล้ว เน่าเหม็นแล้ว เอาไปไม่ได้ เราก็ต้องเอาจิตเอาใจของเรา ต้องทำแต่ความดี จิตใจไม่ได้มีอะไรมาก มีอยู่แค่อันเดียว ไม่ต้องไปรู้ว่ามีจิตกี่ตัว ให้รู้ว่ามีแค่จิตเดียว เพราะว่ามีจิตหลายตัว จึงได้บ้าไปหมด 5. ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า พวกเรามาวัดมองข้ามไปเสียหมด อยู่ที่ตัวของเรานี่เองมิใช่อื่น พุทธะคือผู้รู้ ก็ตัวของเรานี่เองมิใช่ใครอื่น เช่นเดียวกันกับไข่ ไข่อยู่ข้างในของเปลือกไข่ ทำให้เปลือกไข่แตก เราก็ได้ไข่ พิจารณาร่างกายของเราให้แตก แล้วเราจะได้ธรรมะ ลูกศิษย์คนสำคัญ 1. พระครูอุดมศิลวัฒน์ พระอาจารย์อุดม ญาณรโต วัดป่าสถิตธรรมวนาราม อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ 2. พระโสพลวิสุทธิคุณ พระอาจารย์บุญเพ็ง กัปปโก วัดป่าวิเวกธรรม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น 3. พระครูภาวนาภิรัตน์ หลวงปู่สัง สังกิจโจ วัดป่าอาจารย์ตื้อ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ 4. พระอาจารย์คำบ่อ ทิตปัญโย วัดใหม่บ้านตาล อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร 5. พระอาจารย์เปลี่ยน ปัญญาปทีโป วัดอรัญญวิเวก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ 6. พระอาจารย์ไทย ฐานุตตโม วัดเขาผู้นก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี 7. พระอาจารย์ประยุทธ์ ธรรมยุตโต วัดป่าผาลาด อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี 8. หลวงปู่ลุน สุธรรมโม วัดยอดแก้ว อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร มรณภาพ หลวงปู่ตื้อ อจลธมฺโม มรณภาพเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2517 เวลาประมาณ 19 นาฬิกาเศษ สิริอายุ 86 ปี พรรษาธรรมยุติกนิกาย 46 พรรษา วาระสุดท้ายท่านพูดว่า ธาตุในหลวงตาวิปริตแล้ว จากนั้นท่านไม่พูดอะไรอีกเลย กิริยาอาการทุกอย่างสงบเงียบ ท่องเที่ยวธรรม นมัสการด้วยความเคารพ และน้อมพระธรรมคำสอน ผู้ชมสามารถชมธรรมประวัติหลวงปู่จาม มหาปุญโญ ซึ่งกล่าวถึงหลวงปู่ตื้อ อจลธมฺโม ผู้เป็นอาจารย์ได้ที่ช่องของเราได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่าน สวัสดีครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอบพระคุณข้อมูลจาก 1. เพจพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น 2. วิกิพีเดีย 3. เว็บไซต์ 108 พระเกจิ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง